ถ้าเกิดว่าเรามีตรีโกณมิติที่มุมมันขี้เยสมากกว่า เก้าสิบ องศา ผมทำไงดีครับพี่ไอ้ควายนั้นง่ายมาก หลักการของเราก็คือเราก็จะใช้วงกลมหนึ่งหน่วย แต่คราวนี้เราก็จะมองไปในพื้นที่สี่พื้นที่ S A T C เป็นตัวย่อมาจาก sin cos tan ส่วน A ย่อมาจาก all คือทุกบ้าน เราใช้คำพูดอย่างนี้แล้วกันครับ ถ้าสมมุติว่าตรีโกณโจทย์ของเราอะเข้าชื่อที่ถูกรูเราเรียกไอ้เหี้ยนั้นว่ารูหอม แต่ถ้ามึงผิดรูเราเรียกว่ารูเหม็น ยกตัวอย่างเช่นไซน์หนึ่งร้อยยี่สิบ มึงก็ต้องมองก่อนว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ มันคือการกางองศาจากเส้นนี้ มาตรงนี้ เก้าสิบ เลยมานิดนึงเพื่อเกิดองศาที่เรียกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ตรงนี้ หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น พอมึงกางองศามา หนึ่งร้อยยี่สิบ ตรงนี้ มึงค้นพบว่าบ้านนี้เรียกว่าบ้านไซน์ตรีโกณมิตินี้ก็ชื่อไซน์ตรงรูกันเราเรียกว่ารูหอม แต่ทีนี้เราจะต้องย่อมุมให้มันต่ำกว่า เก้าสิบ คำถามคือย่อยังไง หลักควายมีอยู่ว่าถ้ามันเลย เก้าสิบ องศามาเข้าบ้านนี้นะ หลักควายการคิดก็คือให้มึงเอาเลขเนี้ยเปรียบเทียบกับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ว่ามันต่างกับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เท่าไหร่ ถ้ามึงบอกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ต่างกัน หกสิบ กูตอบเลยไซน์หกสิบ แล้วจบ มึงจะไปคำนวณอะไรด้วยตารางหรือการนับนิ้วช่างหีแม่มึงจบ ต่อไปถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเป็นคำว่า cos แล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้า หนึ่งร้อยยี่สิบ อยู่ตรงนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็เป็นอะไรที่เลยมานิดนึงแต่ไม่เลย หนึ่งร้อยแปดสิบ และแน่นอนครับบ้านนี้ชื่อไซน์และมึงเอา cos เข้าไป การเข้าบ้านไซน์ของ cos เราเรียกว่าเข้ารูเหม็น ถ้ามึงเข้ารูเหม็น ทุกอย่างจะเป็นการคิดเปรียบเทียบมุมเหมือนไซน์อย่างนี้เหมือนเดิมเหมือนเดิมเลย หนึ่งร้อยห้าสิบ กับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ต่างกันเท่าไหร่ไอ้ควายกูตอบเลย cos cos แล้วก็ตามด้วย สามสิบ แต่ถ้ามึงเข้ารูเหม็นรูเหม็นต้องกลับเครื่องหมาย คือถ้าเดิมมันเป็นลบก็เป็นบวก แต่ถ้าเดิมเป็นบวกก็เป็นลบเราเรียกกลับเครื่องหมาย ถัดไปถ้าเราไปบ้านที่มันใหญ่ขึ้นเป็นบ้าน R สองร้อยยี่สิบห้า สองร้อยยี่สิบห้าเนี่ยเลย เก้าสิบ เลย หนึ่งร้อยแปดสิบ มึงลงมาอยู่แถวๆนี้ แต่มึงไม่เกิน สองร้อยเจ็ดสิบ และบ้านนั้นชื่อว่าบ้าน tan และไอสัตว์ตรีโกณนี้ชื่อ tan เข้ารูนี้เราเรียกว่ารูหอม ถ้าเข้ารูหอมคำถามคือ สองร้อยยี่สิบห้า กับ หนึ่งร้อยแปดสิบ แม่งต่างเท่าไหร่วะ ต่างกันประมาณ สี่ห้า กูเขียนทันทีตรีโกณ tan และ สี่สิบห้า ไม่มีการกลับเครื่องหมาย สุดท้ายนี้ถ้ากูตั้งโจทย์ cos สองร้อยสี่สิบ มันก็จะได้ cos แล้วก็ตามด้วยมุมเล็กๆมุมหนึ่งแต่มันเป็นบวกเป็นลบ cos และมุมอะไร มึงลองจัดมา